สวัสดีค่ะท่านผู้ชมคะ ตอนนี้ก็คือคนนิยมคือข้าวกล้อง ข้าวกล้องมีหลายอย่างข้าวกล้องหอมมะลินะคะ และข้าวเสาไห้ก็คือทุกข้าวทุกชนิดสามารถทำเป็นข้าวกล้อง คือการขัดสีที่น้อย เพราะฉะนั้นตัวข้าวกล้องเองเนี่ยมีประโยชน์ต่อสุขภาพนะคะ สามารถที่จะช่วยทำให้บำรุงสมองทำให้มีแคลเซียมสูง มีฟอสฟอรัส มีทุกอย่างหมดเลย โพแทสเซียมพวกนี้สามารถที่จะทำให้สุขภาพร่างกายเราเนี่ยแข็งแรงได้ จึงได้เอาตัวข้าวกล้องพวกนี้ค่ะ มาใช้ให้เกิดประโยชน์ ผสมกับธัญพืชแล้วเนี่ยคุณค่ามันยิ่งมากขึ้นนะคะ เลยหันมาใช้คำว่าธัญพืช ข้าวแท่งธัญพืชคนบอกอาจจะนึกถึงว่าเป็นกายศาสตร์ใช่ไหมคะเราใช้ส่วนผสมเหมือนกันกับกายศาสตร์ แต่เราจะเหนือกว่า โดยที่เราสามารถที่จะใช้พวกถั่วเห็นไหมคะ เราจะมีทั้งเม็ดมะม่วงหิมพานต์ มีอัลมอนด์ มีข้าวโอ๊ต มีงาดำ งาขาว เม็ดทานตะวัน แล้วก็เม็ดฟักทอง ซึ่งมีคุณภาพ มีฟักทอง เม็ดฟักทองมีวิตามิน A สูง เม็ดทานตะวันก็คือป้องกันได้ พวกนี้ทำให้สุขภาพของเราเนี่ยแข็งแรงนะคะ เราจะสามารถที่ทำไม่ให้เราเป็นโรค คือข้าวกล้องนะคะ เป็นข้าวกล้องเพาะงอก หรือข้าวกล้องธรรมดาก็สามารถที่จะใช้ได้นะคะ แบบวิธีการทำข้าวกล้องเนี่ยมันเราใช้หม้อธรรมดา เราอาจจะข้าวกล้องเนี่ยแช่น้ำก่อนนะคะ คือแช่น้ำก่อนให้มันนุ่มแล้วเราก็เอาไปหุง วิธีการหุงเนี่ยข้าวเนี่ยถ้าข้าว1ส่วน เราใช้น้ำ1ส่วนครึ่งนะข้าว1กิโลก็ใช้น้ำ 1,500 ซีซีหรือ 1.5 ลิตรนั่นเองนะคะ ข้าวกล้องพอหุงแล้วจะเป็นลักษณะอย่างนี้นะคะ นี่คือข้าวกล้องหุงแล้วค่ะ เราจะต้องมีข้าวกล้องที่หุงเสร็จเรียบร้อยแล้ว แล้วนำไปอบหรือเอาไปตากแดดนะคะ เสร็จแล้วพอเราไปอบเสร็จ เราไปตากแดดเสร็จแล้วเราก็จะเป็นทอดออกมาเป็นตัวลักษณะข้าวพอง โดยใช้ข้าวกล้องงอกนี่แหละค่ะ ไปทำเป็นข้าวพองออกมา พอเสร็จแล้วใช้ข้าวพองเสร็จ เราก็จะมีส่วนผสมอีกเยอะเลยนะคะ ที่จะช่วยเหลือให้ทำให้เป็นอาหารที่ก็เลยจะทำข้าวกล้องแบบข้าวกล้องแบบแท่งนะคะ ข้าวกล้องแท่งจะเห็นเป็นแบบนี้นะคะ ข้าวแท่ง พอข้าวแท่งเสร็จแล้ว เอ๊ะ มันข้าวแท่งเฉยๆ ถ้าเราเติมงาดำงาขาว เพราะงาดำเนี่ยมีแคลเซียมสูงนะคะ เราก็ใส่พวกนี้ลงไปหมด แล้วส่วนประกอบของมันที่สำคัญทำให้เกิดความข้นหนืดได้คือกัมอาราบิก อันนี้คือกัมอาราบิกนะคะ กัมอาราบิกนี่เป็นผงที่ทำให้เกิดความข้นหนืด แล้วก็เหนียวนะคะ ไม่แข็งมาก เราก็จะใช้ผสมกับแป้งข้าวเจ้า อันนี้คือแป้งข้าวเจ้านะคะ นี่คือกัมอาราบิก นี่คือแปะแซ แบะแซคือน้ำตาลเขาเรียกว่ากลูโคสไซรัป แล้วคือน้ำธรรมดานี่เอง น้ำตาลปึก น้ำตาลปี๊บได้หมดเลยค่ะ เริ่มต้นเราก็จะใส่น้ำนะคะ เราใช้น้ำ 250 ซีซี พอใส่น้ำเสร็จเราจะใส่น้ำตาลปี๊บลงไปนะคะ น้ำตาลปี๊บนี่เราก็ใช้250คนให้น้ำตาลละลาย ทำอะไรให้อร่อยต้องใจเย็นๆนะคะจะได้ของออกมาดีแล้วของอย่างอื่นตอนแรกที่เราจะทำตอนนี้นะคะของทุกอย่างเนี่ยเราเอามาล้างน้ำก่อนไม่ว่าจะเป็นเม็ดมะม่วงหิมพานต์เพราะมันมีไขมันสูงแล้วก็จะอาจจะมีสารบางตัวที่ตกค้างอยู่เราจะเม็ดมะม่วงหิมพานต์เนี่ยไปลวกน้ำเดือดพอลวกน้ำเดือดเสร็จแล้วนะคะเราก็จะเอาไปคั่วให้หอมค่ะ ตัวพวกเม็ดอัลมอนด์เม็ดทุกชนิดเนี่ยล้างหมดแล้วคั่วค่ะคั่วใหม่แล้วก็เข้าตู้อบลมร้อนหรือไปตากแดดให้ไม่มีความชื้นนะคะงาขาวงาดำเหมือนกันงาเนี่ยเมื่อเอาออกจากถุงปั๊บเราจะใส่กระชอนแล้วก็ไปที่ก๊อกน้ำเอาน้ำล้างเราจะเอาล้างเศษผงออกให้หมดแล้วเราก็ไปคั่วค่ะทุกอย่างคั่วมาใหม่หมดเลยนะคะ ตอนนี้เริ่ม น้ำตาลละลายแล้วนะคะเราจะใส่แป๊ะแซลงไปค่ะ วิธีการตวงแป๊ะแซนะคะแป๊ะแซเนี่ยเราจะต้องเอาน้ำใส่ไว้ในก้นชามแล้วถึงจะชั่งจะชามกับน้ำให้เสร็จก่อนถึงจะตวงแป๊ะแซใส่ลงไปนะคะแป๊ะแซนี้เราใช้300กรัม ค่ะนี่ใส่แป๊ะแซแล้วนะคะแป๊ะแซละลายหมดแล้วเราจะเอาตัวแป้งข้าวเจ้านะคะ ผสมกับกัมอาราบิกค่ะ คนให้เข้ากัน เดี๋ยวเราเติมน้ำนิดนึงแล้วกันนะคะได้คนง่ายๆ เนี่ยกัมอาราบิกกับแป้งข้าวเจ้าแป้งข้าวเจ้าใช้50กรัมนะคะกัมอาราบิกใช้3ช้อนโต๊ะ ใช้ไฟอ่อนๆนะคะเวลาทำ เราจะกวนให้ข้นก่อนนะคะ แล้วค่อยใส่ ส่วนผสมลงไป ตัวกัมอาราบิกเนี่ยค่ะกับแป้งข้าวเจ้าเนี่ยหรือแป้งแซที่ใส่เข้าไปเนี่ย เวลาเราทำออกมาแล้วเราสามารถไปใส่ถาดแล้วเราก็คลึงให้เป็นแผ่นได้ง่ายๆขึ้น ใครถ้าสมมุติว่าเรามีธัญพืชชนิดอื่นก็ได้นะคะ ไม่จำเป็นต้องทำแบบนี้ก็ได้ แต่ที่ให้เนี่ยเขาเลือกมาแล้วว่าข้าวโอ๊ตก็มีประโยชน์ เม็ดมะม่วงหิมพานต์ก็กินเข้าไปแล้วมันเคี้ยวถูกแล้วมันก็จะมีความมันอร่อย เราใส่ข้าวโอ๊ตก่อนนะคะ ข้าวโอ๊ต100 กรัมนะคะ ใส่อัลมอนด์ลงไป ใส่เม็ดมะม่วงหิมพานต์ เม็ดมะม่วงหิมพานต์150 กรัม งาขาวนะคะ งาดำ แล้วเดี๋ยวจะใส่ข้าว ที่เราทอดไว้นะคะ แบ่งใส่ นี่เม็ดฟักทอง เมล็ดทานตะวัน เราจะเอาใส่ข้าวเลยนะคะ ข้าวที่ทอดไว้แล้ว ใส่หมดเลย ใส่ทุกอย่างหมดเลยนะคะ ผลไม้ ตอนนี้เราก็จะผัดให้เข้ากัน ไฟแรงไปเราก็คอยพยายามหรี่ไฟนะคะ เห็นไหมคะเราใส่เครื่องหมดแล้วครบทุกอย่างเลยนะคะต้องใช้ไฟอ่อนๆคือเริ่มต้นที่คือต้องเคี่ยวน้ำให้งวดน้ำตาลกับแป๊ะแซเรียบร้อยแล้วก็เราก็เริ่มใส่ ส่วนผสมทั้งหมดลงไปพอใส่เสร็จแล้วก็ผัดให้เข้ากันนะคะจะเห็นไหมคะมันสีสวยน่ารับประทานมากพอคลุกสักให้แห้งเข้ากันดีแล้วเราก็จะเทใส่ถาดเลยนะคะอาจเป็นแท่งค่ะ เอาละค่ะเราจะยก เทใส่ถาด นะคะ พอเรากวนเสร็จได้ที่ใช่ไหมคะเราก็มาใส่ถาดค่ะแล้วก็ค่อยๆคลึง ให้แน่นนะคะคลึงให้แน่นเพื่อไว้ที่เราแล้วเราเสร็จแล้วเราจะอาจไว้ทิ้งไว้สักให้เย็นค่อยๆตัดนะคะ ค่อยๆตัด คลึงให้ทั่ว ต้องเย็นก่อนถึงจะตัดได้นะคะ เห็นไหมใส่จะใส่อะไรก็ได้ค่ะใครไม่อยากใส่เม็ดมะม่วงหิมพานต์จะใส่ถั่วลิสงคั่วใหม่ๆแต่ของทุกอย่างจะต้องดีหมดนะคะ ของต้องสะอาด คือที่ทำเนี่ยส่วนมากล้างก่อนค่ะล้างแล้วไปอบใหม่เพื่อต้องการไม่ให้มีกลิ่นหืนในอันที่จะเก็บไว้ได้นานๆ เสร็จแล้วค่ะ ต้องทิ้งไว้ให้เย็นนะคะถึงจะตัดได้ อาจจะค้างคืนหนึ่ง เป็นอันเสร็จข้าวแท่งธัญพืชนะคะคุณภาพที่ดีเยี่ยมนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยจะเห็นว่าเราใช้ข้าวกล้องก่อนอื่นคือหุงข้าวกล้องก่อนแล้วก็ไปอบพออบเสร็จแล้วมาทอดแล้วก็ไล่น้ำมันเสร็จแล้วก็เตรียมเม็ดมะม่วงหิมพานต์เม็ดมะม่วงหิมพานต์ก็ล้างแล้วไปลวกลวกแล้วก็เอามาอบมาคั่วนะคะมีเม็ดอัลมอนด์ก็เหมือนกันคั่วหมด ข้าวโอ๊ตนะคะงาขาวงาดำแล้วก็เม็ดฟักทองแล้วก็เม็ดทานตะวันทุกอย่างอุดมสมบูรณ์มากนะคะแล้วก็สวยมีความอร่อยหวานน้อยค่ะเราใช้น้ำตาลเพียงนิดเดียวแล้วก็ใช้แป้งแซเป็นตัวช่วยเห็นไหมคะแล้วก็มีกัมอาราบิกมีแป้งข้าวเจ้าเคี่ยวทำง่ายๆใครจะใส่กะทิก็ได้นะคะใส่กะทิถ้าตามใจชอบทุกอย่างได้หมดเลยนะคะนี่จะเป็นข้าวแท่งที่ อร่อยที่สุดในโลกแล้วก็สมบูรณ์มีคุณลักษณะพิเศษคือช่วยเตือนความจำทำให้สมองดีทำให้สุขภาพแข็งแรงมันมีครบบริบูรณ์หมดเลยนะคะเราจะเก็บไว้ก่อนนะคะจนกระทั่งมันเย็นถึงจะตัดได้ค่ะจึงเรียกว่าข้าวแท่งธัญพืชนะคะ ท่านที่ผู้ชมคะสนใจเนี่ยลองทำดูสิคะเพื่อประโยชน์สุขภาพของครอบครัวแล้วก็อาจจะทำขายได้ในอนาคตแต่เราสามารถจะดัดแปลงเพิ่มลดบางส่วนได้เลยค่ะ